มีลงรูปไหนบ้างไหมที่แบบทำให้แบบยอดไลค์เราแบบลดลงบ้างไหม
หรือคน unfollow อะไรอย่างเงี้ย
เออเราคน unfollow ไปเลยอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบรูปฝากร้านอะไรอะครับพี่ใช่ใช่
เอาจริงๆคนที่ follow เราอาจจะอยากเห็นหน้าเรามากกว่าใช่ไหม
อ่าฮะ
อืม
แต่พอเราโปรโมทนู่นนี่มากไปก็เขาก็แบบอ่ะเอาอีกแล้ว
แบบ
อ่
ขายขอ
เบื่อ
า
งอีกแล้ว
อะไรอย่างงี้
อ่
เออ
ใช่ไหม
า
ใช่ค่ะ
มีแต่ขายของถามหน่อยแล้วเวลา คนมาฝากร้านฝากสินค้าให้เราเราได้ตังค์จริงหรือเปล่า
ก็มีบ้างบางทีค่ะแต่บางทีอย่างอาจจะเป็นร้านของเพื่อน
อืม
อืม
ร้านที่เราสนิทอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเออฝากลงหน่อยนะช่วยโปรโมทหน่อยอันนั้นก็คือเพื่อนกันเราก็จะลงให้อยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
แต่ถ้ามาจ้างก็มี
ค่ะ ก็มีค่ะมี
อืมอืม
ค่ะ
อีก20ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
หน้าตาเราจะเป็นยังไงหรือคิดว่าเรายังจะ top hot ในหมู่แบบ social network อยู่ปะ
อีก20 ปีอะครับอามคิดว่าคงไม่แล้วพี่คืออามคิดว่าคงอีกไม่นานไม่ถึง20
อืม
ปีอะเรียนจบแล้วก็อาจจะแบบไม่มีคนมาติดตามแล้วก็ได้เพราะว่า
อ่า
มันมีเน็ตไอดอลบอกว่ารุ่นใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆอะครับ
อื
อืมอืม
ม
อาจจะเป็นนักธุรกิจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า20 ปีข้างหน้า
อันนะ
อาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
อืม คือ
อ่า
ครับ
ไม่สนใจเรื่องอะไร
ฮะ
ใช่ไม่ได้ครับผม
สวยๆงามๆแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะถึงตอนนั้น20 ปีก็คงแบบว่าเรียนจบไปทำงานที่เรารักแล้ว
อืม
คงไม่ได้
อืม
ฉันว่ามีลูกแล้วแหละป่านนั้นอ่ะ
มาโฟกัสกับเรื่องนี้แล้ว <chuckles>
อืมลูกโตละ
ใช่ๆอาจจะนั่งถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปลูกอยู่ที่
<laughs> อ๋อ
เออ
บ้านอัพให้ลูกแทน
เออ
โอเค
นะฮะโอเคก็ว่าขอบคุณน้องๆ4คนมากๆนะครับขอบคุณครับงั้นเดี๋ยวเราพักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราให้เรา 6คนเนี่ยไปลงรูปที่ให้คนติดตามเยอะๆดีกว่านะฮะโอเคพักสักครู่เจอกัน
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ อืม โอเค ได้ค่ะ <laughs>
ใหม่ช่วงหน้า GoGoGuide ครับ
Let's go. <laughs>
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง